สวัสดีค่ะมินาซังคอนนิจิวะวันนี้นะคะเซนเซก็จะมาต่อกันในซีรีส์ภาษาญี่ปุ่นย่อเก่งอ่านะคะวันนี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วเราไปดูกันเลยว่าภาษาญี่ปุ่นมีการย่อยังไงกันบ้างนะคะตอนที่เราเรียนในตำราเรียนมินนะโนนิฮองโกะเล่มนี้นะคะเล่มที่สองเราจะไปเจอในบทที่ สิบสี่โอเคไหมตำราเรียนมินนะโนนิฮองโกะนะคะแนะนำให้น้องๆใช้เป็นตำราเรียนหลักนะเพราะว่า คลิปที่แล้วเนี่ยเซนเซได้อธิบาย เอ่อเรื่องรูปย่อนี่แหละแต่ว่าเซนเซไปอ้างอิงถึงไวยากรณ์ไวยากรณ์หนึ่งในตำราเรียนชุดนี้นะคะแล้วก็มีน้องๆแบบเอองงค่ะเซนเซรูปพจนานุกรมคืออะไรคะอะไรอย่างเงี้ยเออเซนเซแนะนำว่าเออน้องๆควรที่จะเรียนตำราเรียนหลักใช้ตำราเรียนหลักเป็นเล่มนี้นะคะตำราเรียนเล่มอื่นเนี่ยสามารถใช้เรียนเสริมได้นะแต่ว่าเวลาที่เซนเซอ้างอิงถึงไวยากรณ์เนี่ยเซนเซก็จะใช้ตำราเรียนมินนะโนนิฮองโกะเป็นหลักนะคะเพราะว่าตำราเรียนชุดนี้เขาใช้กันเป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกเลยนะแนะนำให้หนูใช้ตำราเรียนเล่มนี้ในการเรียนเป็นหลักนะคะอ่ะมาดูถ้าเราเรียนไปถึงบทที่ สิบสี่ หนูจะเจอไวยากรณ์หนึ่งก็คือตัว V ตรงนี้หมายถึงคำกริยานะคะเออคำกริยาทำเป็นรูปเตะ กริยารูปเตะคืออะไรใครเรียนถึงบทที่ สิบสี่ แล้วเราจะเจอการเปลี่ยนกริยาเป็นรูปเตะใช่ไหมหรือว่าใครยังเรียนไม่ถึงนะคะให้น้องๆเอ่อเรียนในคอร์สเรียนกริยาภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวกับออยเซนเซก่อนก็ได้อันนั้นเป็นการ รวบรวมเรื่องของคำกริยาสรุปว่ากริยาเปลี่ยนเป็นกี่รูปกี่รูปอะไรได้บ้างแล้วรูปไหนใช้กับไวยากรณ์อะไรอะไรได้บ้างอันนั้นเซอธิบายรวบรวมสรุปไว้หมดแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเรียนเรื่องคำกริยารวดเดียวแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวนะคะก็ให้หนูเรียนตาม step ตามตำรานี้ก่อนก็ได้นะส่วนใครที่เรียนจบแล้วทั้งสี่เล่มจะเรียนคอร์สคำกริยาภาษาญี่ปุ่นเป็นการสรุปรวบรวมทบทวนด้วยก็ได้นะคะอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนกริยารูปเตะอย่างที่บอกใครยังเปลี่ยนเป็นรูปเตะไม่เป็นก็ให้หนูย้อนกลับไปดูที่คอร์สคำกริยานะคะเรื่องการเปลี่ยนเป็นรูปเตะเปลี่ยนเป็นรูปเตะแล้วกริยานะกริยาเปลี่ยนเป็นรูปเตะแล้วบวกกับคำว่า imas หมายความว่ากำลังทำอยู่กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่หรือทำเป็นกิจวัตรประจำวันเออมันเป็นปกติธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะหรือว่าแสดงสภาพกริยานั้นมันมีสภาพที่เป็นแบบนี้อยู่นะคะก็จะใช้ไวยากรณ์ทำกริยาเปลี่ยนเป็นรูปเตะแล้วใส่ imas โอเคไหมสังเกตว่าตรงเนี้ย imas มันก็คือกริยาตัวหนึ่งใช่ป่ะใช่ไหม imas มันก็คือกริยาตัวหนึ่งนั่นเอง ถ้าเซนเซเคยอธิบายแล้วการใช้กริยารูป ます เนี่ย ถ้าเกิดว่าหนูพูดกริยารูป ます ออกไปแสดงว่าอะไร เออแสดงว่าหนูพูด สุภาพเออนะคะพูดสุภาพทั่วทั่วไปนะสามารถใช้กับเนี่ยแหละเวลาเราเรียนเราก็จะเริ่มจากรูป ます ก่อนใช่ไหมคะเออก็จะพูดสุภาพทั่วๆไปทีนี้สิ่งที่หนูจะได้ยินบ่อยบางทีเนี่ยหนูคุยกับบอสหนูอาจจะได้ยินบอสพูดอาจจะได้ยินเพื่อนได้ยินแฟนซึ่งเขาอาจจะไม่ได้พูดสุภาพกับหนูตลอดเวลานึกออกไหมเขาจะพูดเป็นภาษากันเองนะคะเพราะนั้นภาษากันเองของรูป ます ก็คืออะไรรูปพจนานุกรมนี่แหละนะใครบอกว่าเซนเซคะหนูไม่รู้จักรูปพจนานุกรมค่ะ ออบอกคร่าวๆสั้นๆตรงนี้ไว้ก่อนแล้วหนูสามารถ ศึกษาเพิ่มเติมได้ในคอร์สคำกริยานะคะรูปพจนานุกรมคืออะไรแน่นอนว่ามันก็ต้องเกี่ยวข้องกับพจนานุกรมใช่ปะก็คือรูปที่บัญญัติเอาไว้ในพจนานุกรมถ้าหนูเอา います ตัวนี้ไปเปิดในพจนานุกรมจะเจอไหมไม่เจอใช่ปะเออเราจะต้องเปลี่ยนไปรูปพจนานุกรมก่อนแล้วก็ประโยชน์ของรูปพจนานุกรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อไม่ใช่ประโยชน์ดิแล้วก็หน้าที่ของรูปพจนานุกรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเอามาพูดเนี่ยมันจะกันเองกว่ารูป ます นะคะ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะก็คือเวลาที่เราจะใช้ไวยากรณ์ใดๆแล้วไวยากรณ์นั้นบังคับให้หนูเปลี่ยนเป็นรูปพจนานุกรมหนูก็ต้องใช้รูปพจนานุกรมโอเคป่ะอ่ะทีเนี้ยถามว่าเตอิมัสตรงเนี้ยกริยาแน่นอนเราเอากริยาที่เราต้องการจะทำให้มันเป็นกำลังทำนู่นกำลังทำนี่นะกิจวัตรหรือว่าสภาพทำเป็นรูปเตะแล้วเนี่ยบวกกับกริยา います มันก็จะออกมาเป็นแบบสุภาพใช่ป่ะหนูบอกว่าหนูจะพูดเตอิมัสแบบกันเองอะค่ะหนูก็เปลี่ยน います เป็นรูปพจนานุกรมได้ว่าอะไรเอ่ยอิ โดโอเคไหมเตอิมัสเนี่ยเราก็ทำเป็นปฏิเสธได้ไหมอย่าลืมนะกริยาตรงนี้หนูต้องเอากริยามาใส่แล้วทำเป็นรูปเตะนะคะเตอิมาเซนก็ได้เตอิเตอิมาเซนแสดงปฏิเสธปฏิเสธคือไม่ได้กำลังทำอยู่ไม่ได้มีสภาพนั้นอยู่โอเคไหมหรือเตอิมาชิตะนะเป็นอดีตนะคะเป็นอดีตเป็นกำลังทำในอดีตนะเตอิมาชิตะ โอเคป่ะกริยาหมดเลยนะตรงนี้หนูต้องเอากริยามาใส่ข้างหน้านะคะกริยาที่ทำเป็นรูปเตะแล้วนะคะเตอิมาเซนก็ได้เตอิมาชิตะก็ได้เตอิมาเซน เอ่อตรงนี้ต้องเป็นเดชิตะนะคะอืมเตอิมาเซนเดชิตะปฏิเสธในอดีตเช่นเดียวกันหนูก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะกันเองได้อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือสุภาพใช่ป่ะหนูสามารถเปลี่ยนเป็นกันเองได้กันเองของมาเซนก็คืออะไรในใช่ป่ะเออเตอิไน เต อิตะแล้วก็เตอินะกะ ตะ โอเคไหมอันนี้คือรูปกันเองนะคะเตอิมาเซนเราจะพูดกันเองก็คือเตอิไน เตอิมาชิตะ เราจะพูดกันเองก็คือเตอิตะแล้วก็เตอิมาเซนเดชิตะเราจะพูดเป็นรูปกันเองก็คือเตอินากาตะเดี๋ยวเซนเซจะเอากริยานะคะมาใส่ลงในไวยากรณ์เมื่อกี้นี้เลยแล้วก็จะทำให้ดูว่าเขาย่อกันได้เป็นยังไงนะอ่ะโอเคเอากริยาไหนดีกริยาที่เรา ต้องใช้ทุกวันก็คืออะไรคะ เออทาเบมัส อ่ะทาเบมัส ทาเบมัสเขียนรูปมัสให้ก่อนนะคะ ทาเบมัสเนี่ย เรา ตรงนี้คือทะนะคะทาเบมัสใช่ไหมคือกริยากลุ่มอะไรคะกลุ่มสองเออกริยากลุ่มสองเราอยากจะเปลี่ยนเป็นรูปเตะค่ะเราอยากจะเปลี่ยนเป็นรูปเตะ ทำยังไงเอ่ยเออกลุ่มสองตัดมัสทิ้งแล้วใส่เตะได้เลยก็จะได้เป็นทาเบเตะอ่ะทาเบเตะใส่อีมัสก็จะได้เป็นกำลัง กำลังกินอยู่ถ้าเมื่อกี้เซเขียนทาเบมัสก็คือกินเฉยๆใช่ป่ะอันนี้ทาเบติมัสก็หมายความว่าอะไรคะกำลังกินโอเคไหมแล้วก็ขออีกหนึ่งกริยาค่ะขออีกหนึ่งคำกริยาโยมิมัสแล้วกันใช้บ่อยใช่ไหมอ่านหนูอ่านหนังสือกันบ่อยๆอ่ะ ใช่ป่ะ โยมิมัสอ่าได้เขียนตรงนี้ให้ดูก่อนนะคะโยมิมัสแปลว่าอ่านหนูอยากทำเป็นกำลังอ่านกำลังอ่านเนี่ยเราก็ทำเป็นรูปเตะ ดูก่อนว่าโยมิมัสอยู่กลุ่มไหนอยู่กลุ่มหนึ่งใช่ป่ะอืมกลุ่มหนึ่งอิจิริเตะมิมิบินิทำยังไงคะ อ๋อใส่อืแล้วก็เดะ แล้วก็ใส่อิมัสก็จะได้เป็นยอนเดอิมัส โยมิมัสนะตรงนี้คือโยนะคะอืม โยมิมัสคืออ่านโยนเดอิมัสก็คืออะไรคะกำลังอ่านถูกไหมกำลังอ่านอยู่ค่ะเป็นแบบสุภาพด้วยขออีกตัวหนึ่งนะคะเอ่อเอาคำว่าอิโซกิมัสละกัน เอ่ออิโซกิมัส อิโซกิมัสอยู่กลุ่มไหนคะแน่นอนว่าอยู่กลุ่มหนึ่งอันนี้คืออิโซกิมัสนะคะอิโซกิมัสอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกดอยู่ตรงไหนคะกิเปลี่ยนเป็นอิเดะอ๋อเซลบไปเลยนะเซทำตรงนี้ให้เลยนะอิโซ อิโซกิมัสก็จะได้เป็นอิโซอิเดะ โอเคไหมอิโซอิเดะกำลังรีบอยู่แกฉันกำลังรีบอยู่โอเคไหมเป็นการทวนรูปเตะไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ใส่ไวยากรณ์อิมัสเห็นไหมทั้งหมดท้ายคืออิมัสทั้งหมดนี้คือสุภาพนะทาเบเตอิมัสกินอยู่ค่ะยอนเดอิมัสดื่มอยู่ค่ะอิโซอิเดอิมัสรีบอยู่ค่ะทีนี้ฝั่งนี้เซนเซจะทำให้มันเป็นกันเองอ๋อเป็นกันเองเราก็ต้องเปลี่ยนอิมัสเป็นอิรุ นะเป็นอิรุนะเออเดี๋ยวเซนเซเขียนให้อีกทีหนึ่งก็ได้เราจะได้เห็นวิวัฒนาการของมันนะคะฝั่งนี้คือแบบพูดกันเองทาเบเตอิรุกินอยู่แกฉันกินอยู่เออพูดกับเพื่อนทาเบเตอิรุเออโกฮาวทาเบเตอิรุยอนเดอิรุ เอออ่านอยู่แกฉันอ่านอยู่พูดกันเองกันเองกับเพื่อน อิโซอิเดอิรุฉันรีบอยู่เนี่ยอิโซอิเดอิรุโอเคไหมอันนี้คือรูปกันเองทีนี้ ในเมื่อภาษาญี่ปุ่นย่อเก่งพูดกันเองแล้วก็กันเองให้มันสุดๆเลยโดยการย่อนะคะวิธีการย่อคือเสียงอิจะหายไป อ๋อเสียงอีจะหายไปจริงๆหนูไม่ต้องท่องก็ได้นะเอาตามสัญชาตญาณทางด้านภาษาเราก็ได้ เราพูดเร็วๆดิทาเบเตรุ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  ยอนเดรุยอนเดรุยอนเดรุอิซอยเดรุอิซอยเดรุอิซอยเดรุเสียงอีแทบจะหายไปเลยแกไม่ได้ยินเลยใช่ป่ะนี่แหละค่ะคือการย่อนะย่อในไวยากรณ์เตอิมัสทำเป็นรูปกันเองเป็นเตอิรุแล้วก็เสียงอิจะหายไปปฏิเสธได้ไหมอ่ะเรามาดูปฏิเสธกันนะคะเมื่อกี้นี้บอกว่ากินอยู่ใช่ป่ะกินอยู่นะคะฉันกินอยู่นะคะทาเบเต อิมัสใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นปฏิเสธอิมาเซน อ่าทาเบเตอิมาเซน โอเคไหมทาเบเตอิมาเซนแล้วก็เมื่อกี้นี้กริยาอะไรนะโยมุใช่ไหมอ่านอยู่หนูบอกว่าหนูไม่ได้อ่านอยู่นะเนี่ยหนูไม่ได้อ่านหนังสืออยู่นะคะก็จะได้เป็นอะไรคะยอนเดอิมาเซน ได้ไหมเออส่วนรีบล่ะกริยารีบไม่ได้รีบอยู่ค่ะเราทำเป็นปฏิเสธก็คืออะไรคะอิโซยเด อิมาเซน เออเดี๋ยวมันจะไม่พอนะคะเซนเซขอลบตรงนี้มาเซนเป็นในได้เลยไหมได้ไหมได้ไหมเออ เมื่อกี้นี่เจเขียนเขียนแล้วก็ลบเป็นอะไรของเซนเซเนี่ยเออ มันสุภาพใช่ป่ะเออเราอยากพูดเป็นกันเองอีไน ตัดมาเซนทิ้งใส่ในเพราะว่ากริยาอีมัสคือกลุ่มสองค่ะหนูสามารถตัดมัสทิ้งแล้วใส่ ไวยากรณ์ที่ต้องการเปลี่ยนได้เลย ทาเบเตอีไน ไม่ได้กินอยู่นะเนี่ยอืมฉันไม่ได้กินอยู่นะยอนเดไนไม่ได้อ่านอยู่ อิซอยเดไน ไม่ได้รีบอยู่เพราะนั้นหนูจะย่ออีกก็คือตัดอีกตรงนี้ทิ้งไปได้เช่นเดียวกันอ๋อมันเมื่อกี้นี้ค่ะป่ะทาเบเตอิรุทาเบเตรุนี่ก็เหมือนกันทาเบเตอิไนทาเบเตไนโอเคไหมเสียงอีหายไปทาเบเตไน ยอนเดอิไนยอนเดไน อิซอยเดอิไนอิซอยเดไนโอเคไหมเสียงอีหายไปเช่นเดียวกันนะคะมันเป็นปฏิเสธเสียงอีก็หายไปเขียนไหมเขียนไหมอ่ะเป็นการคัดลายมือนะคะตรงนี้ได้เป็นอะไรคะทาเบเตอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้หนูจะงงนะว่ามันเป็นตัวอะไร เออ ปากกาจะกระโดดนิดนึงนะคะทาเบเตไน โอเคไหมอันนี้อะไรคะยอนเดไนอืมไม่ได้อ่านอยู่ ยอนเดไน เสียงอีหายไปแล้วนะคะแล้วก็อันนี้รีบอยู่ใช่ไหมไม่ได้กำลังรีบอยู่ปฏิเสธด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรคะ <laughs> ตลกอ่ะเออ มันคล้องๆจริงๆใจเขียนตรงนะ อิซอยเด นายไม่ได้รีบอยู่ตรงนี้จะสั่นนิดนึงนะคะ <laughs> มือสั่นแกอิซอยเดนายก็คือไม่ได้รีบอยู่นะอันนี้ก็คือการละเสียงอิในไวยากรณ์เตอิรุเช่นเดียวกันถ้าเป็นปฏิเสธก็คือเตอิไน ทีนี้มีน้องๆถามว่าคำนี้ ได้ยินบ่อยมากเลยมัตเตเต มัตเตเตมันมาจากอะไรอีเตะเตะสองตัวนี่แหละค่ะหนูงงว่ามันมาจากอะไรนะคะจะให้น้องๆลองตอบนะคะว่ามัตเตเตมาจากเต็มๆแบบสุภาพคืออะไรนะลองพิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเซนเซจะมาเฉลยนะคะเออเฉลยวันนี้นี่แหละแต่ให้เวลาพิมพ์ลงในคอมเมนต์ก่อนนะมัตเตเตมันมาจากแบบเต็มๆยังไงนะคะซึ่งเนี่ยเราได้ยินคนญี่ปุ่นพูดบ่อยใช่ปะพูดแบบกันเองอ่ะพูดกับเราหัวหน้าหรือว่าเพื่อนเราแฟนเรามัตเตเตมัตเตเตเนะมัตเตเตเฮ้ยทำไมมันเตเตซ้ำกันสองครั้งว่ามันมาจากอะไรนะได้ยังคิดออกยังติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยแล้วนะมัตเตเตมาจากกริยา มาจิมัส ใช่ไหมเออมาจากกริยามาจิมัสที่แปลว่า รอนะคะ บวกกับไวยากรณ์เตอิมัส นี่แหละไวยากรณ์บทนี้แหละกำลังรอนะแล้วก็บวกกับไวยากรณ์เตะเตะอะไรใครรู้ เตะกุดาไซนั่นเองเออไม่ยากเลยเตะกุดาไซ มันเป็นการเบิ้ลกันระหว่างสามส่วนนี้มาจิมัสรอ เตอิมัสไวยากรณ์ที่แสดงสภาพกำลังกระทำอยู่ในที่นี้คือแสดงสภาพว่ากำลังรออยู่ถูกป่ะเออแล้วก็ไวยากรณ์อีกอันนึงก็คือเตะกุดาไซ เอามารวมกันนะเดี๋ยวเซรวมร่างให้ดูมาจิมัสทำเป็นรูปเตะได้ว่าไงคะเราจะไปบวกกับอิมัสใช่ป่ะก็จะได้เป็นอะไร มัตเต อิมัสถูกไหมมัตเตอิมัส ได้แล้วนะได้มัตเตอิมัสนะอืมหนูจะพูดว่ามัตเตอิมัสก็ได้เออมัตเตอิมัสโย กำลังรออยู่นะมัตเตอิมัสโอเคไหมทีเนี้ยถ้าเราจะบอกให้เพื่อนรออ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนตรงท้ายเนี่ยเป็นเตกุดาไซอีกทีนึงถูกไหมเออลองเปลี่ยนนะลองเปลี่ยนเองนะคะเปลี่ยนได้ว่าไง เสร็จลบออกไปเลยนะ อิมัสก็เป็นอิเตะใช่ไหมเออมัตเตอิเตะแล้วก็ใส่คุดาไซ เนี่ยแหละคือเต็มๆของมันนะคะมัตเตเตะมาจากมัตเตอิเตะคุดาไซมันกลายเป็นมัตเตเตะได้ยังไงอะเออก็อย่างนี้ค่ะถ้าเราพูดกันเองคุดาไซไม่พูดใช่ไหมตัดทิ้งไปนะคุดาไซไม่พูดตัดทิ้งไป อ่าตรงนี้ไม่พูดนะแล้วก็ตรงนี้มัตเตอิเตะ เป็นการย่อไงเออย่อเก่งย่อเก่งนะ เออเสียงอีหายไปใช่ไหมเพราะนั้นก็จะได้เป็นมัตเตเตะนี่แหละค่ะโอเคไหมเออสนุกมันมีที่มาของมันนะคะเล่นชูอิจิเตมัสอ่าเนมัสเราจะเปลี่ยนเป็นเอ่อกำลังนอนอ่าเนมัสนะคะเนมัสคือนอนนะเน เนมัสคือนอน เราจะบอกว่ากำลังนอนอยู่ เราต้องเปลี่ยนใช้ไวยากรณ์เตอิมัสก็จะได้เป็นเนเตอิมัสเนมัสอยู่กลุ่มสองนะคะ ตัดมัสแล้วใส่เตได้เลย แล้วก็บวกกับคำว่าอิมัสเนเตอิมัสขอเป็นสุภาพ อ่ะすみませんอันนี้สุภาพใช่ไหมกำลังนอนอยู่ค่ะเนเตอิมัสอยากจะได้เป็นกันเองกันเองอะค่ะเออเปลี่ยนอิมัสเป็นอะไรลูกอิรุเท่านั้นเองเนเตอิรุแล้วก็อยากจะขอแบบย่อๆกันเองแบบย่อๆตัดอิทิ้งไปเหลืออะไรเหลืออะไรคะเนเตรุเนเตรุโยเออกำลังนอนอยู่นะแบบฝึกหัดข้อต่อไปคำว่าซึคาเรมัสอ่าอันนี้น้องๆอาจจะใช้บ่อยนะคะเออซึคาเรมัสแปลว่าเหนื่อยซึคาเรมัสแปลว่าเหนื่อยกำลังเหนื่อยอยู่อะเรามีสภาพที่แบบเหนื่อยใช่ไหมเพราะนั้นทำเป็นรูปเตะค่ะซึคาเรเตอิมัสอ๋อนี่อยู่กลุ่มสองเราตัดมัสแล้วก็ใส่เตะได้เลยนะคะซึคาเรเตะแล้วก็ใส่อิมัสกำลังเหนื่อยอยู่เอ่ออยากได้แบบกันเองอะค่ะอืมเอาไว้พูดกับเพื่อนพูดกับแฟนนะคะซึคาเรเตะอิรุอ่าถูกต้องเปลี่ยนเป็นรูปพจนานุกรมซึคาเรเตอิรุแล้วสุดท้ายเลยขอแบบย่อๆเสียงอิหายไปเหลือแค่ซึคาเรเตรุซึคาเรเตรุเรนชูซังค่ะมีมัสมีมัสคือดูเอ่อเทเลบิโอมีมัสดูทีวีเรากำลังบอกว่ากำลังดูทีวีอยู่ เปลี่ยนมีมัสไปเลยค่ะมิเตอิมัสกำลังดูทีวีอยู่ค่ะอ่ามิเตอิมัสขอแบบกันเองก็จะได้ไปเลยค่ะมิเตอิดุแล้วก็กันเองสุดๆตัดอิทิ้งไปเหลือมิเตรุมิเตรุเทเรบิมิเตรุเออนี่คือแบบกันเองมากนะคะคำช่วยก็ตัดทิ้งไปใช่ป่ะโอะตัดทิ้งไปเลยเทเลบิมิเตรุนั่นนี่มิเตรุเนาะเออดูอะไรอยู่แกมิเตรุนั่นเองเนาะโอเคนะคะอันนี้เป็นเอ่อขายของช่วงขายของนะแพ็กเกจศูนย์ถึง เอ็น สาม แนะนำนะคะใครที่ต้องการเรียนภาษาญี่ปุ่นที่แบบตั้งแต่เริ่มต้นจนเป้าหมายก็คือ เอ็น สาม เนี่ยแนะนำเป็นแพ็กเกจนี้นะเซนเซมีสอนอยู่อันนี้เป็นแบบเรียนในกลุ่ม Facebook นะคะอ๋ออันนี้แบบเรียนในกลุ่ม Facebook จะเป็นคอร์สละ สามพัน บาท คอร์สละ สามพัน บาทต่อเล่มนะคะอืมอ่า สามพัน บาท อันนี้ก็คือมินะหนึ่ง สอง สาม สี่ เล่มหนึ่งเล่มสองความรู้เทียบเท่า เอ็น ห้า หนูเรียนต่อไปจนถึงเล่มสามเล่มสี่และจบจะเทียบเท่า เอ็น สี่ ไงเออแล้วถ้าเกิดว่าหนูต้องการสอบ เอ็น สาม สี่เล่มไม่พอหนูต้องเรียนระดับกลางเพิ่มนะคะระดับกลางหนึ่งเล่มเนี่ยเซนเซแบ่งเป็นสองคอร์สคอร์สละ สามพัน บาทนะคะรวมทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน ทีนี้เซนเซก็จะมีโปรโมชั่นลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะเซนเซจะมีคอร์ส เอ็น สาม แถมให้ด้วยอ่ะคอร์ส เอ็น สาม นี่ก็ราคา สามพัน เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าก็จะมีเป็นแนวข้อสอบเป็น paper ให้เลยส่งไปถึงบ้านน้องๆเลยนะคะอันนี้เป็นแบบเรียนในกลุ่ม Facebook เข้าไปในกลุ่มแล้วหนูสามารถอยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพเซเซไม่จำกัดเวลาหนูหนูสามารถที่จะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้สบายๆเดือนนี้ยังไม่ว่างเออแก เดือนนี้มันหนักมากจริงๆเออขอเดือนหน้าได้ไหมนะก็ได้เรียนไปได้ตลอดไม่จำกัดระยะเวลาหรือว่าเออหนูเรียน แล้วรอบหนึ่งปีหน้าปีหน้าหน้าอีกสามปีสี่ปีห้าปีกลับมาทบทวนใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันอันนี้เป็นการเรียนแบบกลุ่ม Facebook นะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งสำหรับน้องๆที่แบบถนัด YouTube อะ ใน YouTube เนี่ยจะมีสี่คอร์สนี้ให้หนูนะคะก็คือคอร์สมินนะหนึ่ง สอง สาม สี่เอาไว้ให้ดูสำหรับสมาชิกรายเดือนนะเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทต่อเดือน เออสมัครสมาชิก YouTube รายเดือนเก้าร้อยบาทต่อเดือนนะคะหนูจะได้ดูคอร์สนี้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 สี่คอร์สนะสี่คอร์สแล้วตอนนี้ก็มีบวกคอร์ส เอ็น ห้า ให้ด้วย อ่าบวกคอร์ส เอ็น ห้า ให้ด้วยคอร์ส เอ็น ห้า ถ้าเรียนเดี่ยวๆก็ สามพัน บาทเช่นเดียวกันอันนี้หนูต้องชั่งน้ำหนักเอาว่าหนูเรียนแบบไหนแล้วมันจะคุ้มค่ามากกว่ากันนะคะใครที่แบบชอบเรียนหลายๆรอบชอบเรียนนานๆไปยาวๆเลยแนะนำแบบเข้ากลุ่ม Facebook ใครยังไม่อยากลงทั้งหมดก็ลงทีละคอร์สก็ได้นะเออนะคะสำหรับ Facebook นะหนูลงทีละคอร์สแล้วก็เรียนจบต่อคอร์สต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้คุ้มค่าที่สุดเอาโปรโมชั่นนี้ก็ราคานี้ได้เลยนะแล้วก็สำหรับน้องๆที่อยากเรียนแบบ YouTube นะคะหนูสมัครสมาชิกรายเดือนเก้าร้อยบาทต่อเดือนหนูก็จะได้ดูทั้งสี่เล่มและบวกคอร์ส เอ็น ห้า ด้วยสมาชิก YouTube ในช่อง ออยเซนเซ เนี่ยถ้าเกิดว่าหนูสมัครแล้วเดือนต่อไปเขาจะต่ออายุให้อัตโนมัตินะเป็นระบบของ YouTube เองเลยนะคะแล้วก็ค่าสมาชิกเนี่ยจะหักบัญชีใครที่ใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่า True Money เป็นการจ่ายเงินในระบบโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็จะหักอัตโนมัติหนูสามารถที่จะกดยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้หรือว่ากดสมัครใหม่เมื่อไหร่ก็ได้นะอันนี้นะคะเป็นแบบ YouTube นะใครที่ต้องการสมัครเรียนหรือว่าอยากปรึกษาเพิ่มเติมว่าหนูเหมาะกับแบบไหนนะคะก็แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอด ออยเซนเซ นี้นะคะเป็น ไลน์นะ ไลน์ แอด ใส่เครื่องหมาย แอด แล้วก็ A O Y S E N แล้วก็ S E I แบบนี้เลยนะคะแอดไลน์มาแล้วก็มาพูดคุยปรึกษากันได้ใน ไลน์ แอด ออยเซนเซ นี้นะคะแล้วก็สำหรับชีตวันนี้น้องๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่นี่นะคะ รอสักครู่กำลังประมวลผลนะเออ มันซ้อนกันสองอันนะลูก คิว อาร์ code อันเล็กนี้สำหรับดาวน์โหลดเอกสารวันนี้นะแล้วก็ คิว อาร์ code อันข้างหลังนี้สำหรับแอดไลน์มาปรึกษาออยเซนเซหรือว่ามาสมัครคอร์สเรียนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้าเรียนกับออยเซนเซนะ今日はお疲れ様でした。また今度เจอกันครั้งต่อไปกับซีรีส์ภาษาญี่ปุ่นย่อเก่งจ้ามาตาเน่。